ม อะไรดีครับเพื่อน
ไม่รู้ครับเอาเกมนี้ไหมคะ
เอาเกมนี้ไหม มันไม่ใช้เน็ตเพื่อน
โอเคเพื่อนเอาเกมนี้ก็ได้
แค่ มา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสุดหล่อและสุดสวยทุกท่าน ถ้าใครเลื่อนผ่านคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สองเพื่อนคนน่ะนะครับผม น้องพีพีกับน้องเฟรมเฟรม จะมาคัดเกมคนไทยเล่นไม่ได้นะเพราะมันต้องไปโหลดใน Google ใช่ไหม
ครับผม
ขออยากกินก๋วยเตี๋ยวเจียวกันครับ
เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม
มาโหลด
วันนี้ก็สงกรานต์นะครับผมฉลองกันเยอะมากครับฉลองมาก
ได้ยินเสียงเพลงไหมทุกคน ก็ใกล้เสร็จแล้วนะทุกคน
ตอนนี้นะ รอเกมอีกนิดนึงนะ แล้วรออีกสักแป๊บหนึ่งก็เข้าแล้วนะ
เล่นอะไรเพื่อน มาละ
ฮะ
เราก็จะมาเล่นกัน เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องให้ทุกคนไปดูรหัสเราก่อนนะ เสียงอ่ะมันแรงเกิน เวลาคัดเน็ตโคตรกากนะทุกคน
ทุกคนเคยเป็นไหมข้อมูล
มันจบ
เก็บเต็ม ทุกคนลองโหลดแอปเทน่าบอกดูครับ ใช้ดีมาก
เอาทุกคนผมได้คนฝรั่งเศสคุณว่าใครครับคนนี้
ผม
คุณว่าใครครับคุณเป็นพีพีครับ
ไม่รู้ครับผม
กองหน้าซะด้วยนะทุกคน
ใครครับเนี่ย
ยิงอย่างสวยครับใครครับคนนี้
เฮ้ยใครครับเนี่ย
โอ้โหเดมเบเล่
ได้ตัวดีเลยนะครับผม เราก็มาอยู่ที่หน้าล็อบบี้
อันดับแรกเดี๋ยวไปให้ทุกคนดูทีมผมกัน ไม่ค่อยตึงนะครับ ไม่ค่อยตึง มาสิ นี่ครับทีมผมก็มีแมสซี่ด้วย เดี๋ยวนะเอาไปข้างบนก่อนดิ จะเล่น นี่ครับที่ผมได้เมื่อกี้ครับเป็นเดมเบเล่
เอามาย้ายกับใครครับเมื่อกี้
ฮาแลนด์ไง
ฮาแลนด์
ไม่รู้จะย้ายทำไมไอ้เหี้ยนี่ตึงจะตาย ไม่ใช้อ่ะผมไม่ใช้เอ็มบัปเป้ ใครเป็นแฟนบอลเอ็มบัปเป้ผมขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ฮาแลนด์ที่ผมเอาออกนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็หมดแล้วครับ
รู้ไหมครับ ใครชอบโรนัลโดหรือเมสซี่ ที่คอมเมนต์มาเลยครับผม ถ้า1เมสซี่2โรนัลโด ทุกคนชอบใครก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม
มาทำอะไรเพื่อน ขายเหรอ
ขายได้ด้วย
มันขายเหรอ มันขายหรือเปล่า
ขายดี
ทำยังไงอะทุกคน
เอาตัวนี้มาใส่หรือเปล่าเพื่อน สองตัว
เดี๋ยวกูทำเหี้ยอะไรตอนเนี้ย
กูไม่รู้เลย ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็เล่นมั่วอ้าวนี่ไง ผมเอามาสลับตำแหน่งกันนี่เอง โอ้โอ้โอ้ เนี่ยมันบอกอย่างเงี้ย
ถ้าใครอยู่แถวบ้านว่างๆก็มาดูช่องนี้ได้นะครับ ชื่อช่องอะไรครับผม
E X E X ครับผม
EXEX นะฮะ
ผมก็จะบอกชื่อเชยๆอยากใครจะไปดูใช่ไหมล่ะแต่ไม่เคยหรอก
เกมที่พวกเราเล่นอยู่เป็นเกมบอลครับผม
ขายเปล่าวะเพื่อน
ฮะ
ไม่ให้ขายวะ เนี่ย
ขายตัวที่มึงไม่ได้ใช้ดิเพื่อน
ได้ครับ กูฝึกดีกว่านะ ฝึกตัวที่กูไม่ได้ใช้อ่ะ ตัวนี้ที่ผมไม่ได้ใช้กับพวกนี้ ก็ฝึกไปเลยนะครับ โอยาเพิ่มหรือเปล่าไม่เพิ่ม เพิ่มได้ไหมยังไม่ได้ ให้ผมทำอะไรเนี่ยคุณ ใครอ่านออกนี่ก็บอกผมด้วย ก็เสียงคนไอนะครับเมื่อกี้ไม่มีอะไร
ก็เสียงคนไอนะครับ อยู่ข้างบ้านนะครับผม เฮ้ รอเล่นครับผม พ่อใหญ่นี่นะครับเขามาไอนะครับผม
อุ้ย300เอาไปเลย เนเธอร์แลนด์ทุกคน เดี๋ยวนะ ผมว่าแบ็คอะผมว่าแบ็คแน่ นั่นไงแบ็คจริง
น่าจะใช่นะครับดูจากทรงละมงด้วย
มองออกอะ
เฮ้ย
แบ็คแต่ไม่ค่อยดีอะมาสุ่มมาครับ
ตรงนี้ครับผม
ได้เป็นอิตาลีครับ แบ็คอีกแล้ว
ไม่ใช่นะครับดูจากการเล่นละ
เฮ้ยของดีครับเสื้ออย่างนี้ ไม่ใช่สีฟ้าซะด้วย โอ้โห แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอาอีกครับผม
ไป มาครับ ได้เป็นไอเทมนะครับ โอ้โหสูงประมาณ170ขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มครับให้คุณพีพีสุ่มครับอากดเลยครับผม
ได้ครับผม
มาดูว่าจะดวงสีอะไรนะ อิตาลีอีกแล้ว
อุ้ย
โอ้โห เสื้อฟ้า ผมรู้เลยยังไง นั่นไง ใครครับเนี่ยเชฟฟิล
โหเยอะมากครับผม
ก็เกลืออย่าหาใช้เลย ให้ผมทำอะไร อย่าบอกนะ
ตอนนี้นะ เราก็อยู่ที่บ้านเป็ดนะฮะจะ ใกล้ๆบ้านสมบูรณ์นะแล้วก็บ้านพลแพนะฮะมีบ้านเป็ดใหญ่กับบ้านเป็ดน้อยนะครับผมมีบ้านเป็ดน้อยกับ น้องเฟย์นะครับผม
แล้วก็น้องทีเหมือนกัน มันคืออะไร
ไม่รู้
น่าจะเล่นไม่ได้นะทุกคน งั้นก็จบแค่นี้นะครับเพราะว่ามันเล่นไม่ได้ก็เอาสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
เจอกันใหม่นะครับผม
เดี๋ยว ถ้า มีอัพคลิปอีกก็มาดูด้วยนะครับติดตามด้วย